ตั้งแต่ พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ได้สองพันกว่าปี ประทีปดวงใหญ่คือธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ดับเลยสักทีจนป่านนี้ <coughs> ส่วนประทีปนั้นดับเป็น อย่างไฟฟ้าก็ดับเป็น ตะเกียงก็ดับเป็น ดับแล้วก็มืดตื้อไม่เห็นอะไรทั้งหมด พระอาทิตย์พระจันทร์ก็ดับสูญเป็น เดี๋ยวก็ตะวันตก เดี๋ยวก็ตะวันขึ้น เดี๋ยวก็เดือนเพ็ญเดี๋ยวก็เดือนดับ และสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสว่างก็จริงแล จะเห็นได้ ก็เมื่อคนมีตาดี คือตาใสสว่างอยู่ยังค่อยมองเห็นได้ <coughs> ส่วนธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่องสว่างตลอดเวลา ไม่ว่ากลางคืนไม่ว่ากลางวัน สำหรับผู้ที่มีจิตใจที่เป็นที่เป็นที่จิตใจ ใสสะอาดบริสุทธิ์เรียกว่าคนมีตาดี ส่องสว่างให้เห็น ทั่วหมด ส่องสว่างตัวของเราก็เห็น คือเห็นรูปเห็นกายเห็นความเกิดความดับ คนเราไม่ค่อยเห็นความเกิดความดับ ประทีปหรือพระอาทิตย์พระจันทร์ ส่องทักเท่าไหร่มันก็ไม่เห็นความเกิดความดับอันนี้ จะส่องเท่าไหร่ก็เท่าไหร่ก็ส่อง เกิดมาตั้ง สี่สิบห้าสิบปีหกสิบเจ็ดสิบปีมันก็ไม่เห็น คือคนที่ตาไม่ดี ส่วนธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเห็นชัดเลยทีเดียว ความเกิดความดับ ความสิ้นความสูญไปแห่งสังขารร่างกาย นั่นจึงว่าเป็นของดีวิเศษยิ่งกว่าดวงดวงพระอาทิตย์พระจันทร์หรือยิ่งกว่าแสงสว่างทั้งหลาย คือพระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีคือมันไม่เท่าปัญญานั่นเอง ปัญญานั่นคือเรียกว่าแสงสว่างอย่างยิ่ง แสงสว่างทั้งหลายทั้งปวงหมด สู้ปัญญาไม่ได้ ส่องเข้าไปถึง ภายในใจ ที่มันมืดมันหนา มีกิเลสทับถมอยู่ภายในใจ ส่องเห็นหมด ส่องจนกระทั่ง ทะลุโปร่งหมด นั่นแหละส่วนปัญญาส่องเข้าไป ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็คือปัญญานั่นเอง ธรรมของพระพุทธเจ้านั้น ถ้าจะพูดในหนึ่งเรียกว่ามีธรรมธรรมที่เปิดแล้วเนี่ยยังไม่ทันเปิด คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ธรรมทั้งหลายที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเรียกว่าธรรมเปิดแล้ว เปิดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง คือเบิกบาน ผ่องใส ธรรมนั้นเรียกว่า ธรรมเปิดแล้ว มากยิ่งกว่ามากเหลือที่จะคณนา อันที่พระองค์ตรัสรู้ อย่างพระองค์เสด็จไปในในป่าไม้ตะเคียน หยิบใบตะป่าใบตะเคียนขึ้นมา ชูให้พวกภิกษุสงฆ์ทั้งหลายฟังว่า ใบไม้ที่อยู่ในกำมือของเรากับอันที่ ตกเรี่ยราดอยู่ตาม ทั้งหลายเหล่านั้นในป่าในเถื่อนอะไรจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายว่าตกเรี่ยราดอยู่ตามนั้นมากกว่า ชั้นใดธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์เทศน์นั้น ก็มีนิดเดียวเท่านั้นแหละ เท่าอยู่กับมือนี่แหละ อันที่ไม่ได้เทศน์นั้นมากกว่านี้อีก เหมือนกับใบไม้ใบตะเคียน มีทั่วป่าทั่วดง ตกเรี่ยราดอยู่นั้น ธรรมะที่พระองค์เจ้าตรัสรู้ อันที่ตรัสรู้ที่มาเทศนาสั่งสอนที่เรียกว่าธัมโมปดีโปนั้น มีนิดเดียว ส่องสว่างนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าธรรมะถึงมากมายหลวงหลายสักเท่าไรก็เอาเถอะ สรุปได้ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเอง ไม่หนีจากทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อริยสัจสี่ทั้งนั้น ขยายกว้างออกไปเล็กๆน้อยๆ ก็อริยสัจสี่นี่แหละ อย่างทุกข์เราก็เข้าใจกันอยู่แล้ว ชาติชราปัญญาธิมรณะทุกข์ โสกาปิเทวทุกขโทมนัสอุปายาสทุกข์ทั้งนั้น เหลือที่จะคณนานับ ทุกข์ อย่างอาตมาเคยอธิบายฟังว่า ทุกอิริยาบถคนเราเกิดขึ้นมา มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นมาไม่มีอะไรเลยนอกจากทุกข์ เกิดขึ้นมาแล้วดับทุกข์ดับไป อันนี้คำสอนของพระองค์ท่านเทศนาอย่างนี้แล้ว คนยากนักที่จะรู้ ยากนักที่จะเข้าใจ นั่นแหละจึงว่าคนปัญญาไม่ดีคนตาไม่ดี ถึงจะเทศนาทักสักเท่าไรก็ไม่รู้ จะพูดอะไรพูดสักเท่าไรก็ไม่เข้าใจ เรื่องทุกข์เท่านี้ก็ไม่เข้าใจถึงว่าธัมโมปฏิโปในที่นี้นั้น เทศนาสั่งสอนให้ฟัง แต่คนตาดีเท่านั้น คนตาไม่ดีแล้วเทศนาสักเท่าไรก็เทศเถอะ ไม่เข้าใจ อันนี้เรียกว่าธรรมะที่พระองค์เปิดแล้วพระองค์เปิดเผย ธรรมะที่พระองค์ไม่ได้เปิดเผยยังลึกลับเข้าไปกว่านี้อีกมากมาย พระองค์สิ้นพระชนม์ก่อน สี่สิบห้าปีสิ้นพระชนม์เสีย เลยธรรมะนั้นยัง ฝังอยู่ในดินหมดนั่น รู้ว่ามาเปรียบมันก็ ไอ้แก๊สธรรมชาติหรือน้ำมันไอ้ไอ้ของที่ ธรรมชาติที่อยู่ในดินนั่นน่ะ ปกปิดลี้ลับอยู่ในนั้นน่ะไม่มีใครเห็นหรอก ส่วนที่พระองค์เปิดเผยนั่นคือคล้ายๆกับพระองค์ขุดค้นค้นมาได้ เฉพาะอันส่วนที่ออกมาใช้นั้น อันที่ยังอยู่ในดินลึกลับอยู่ตอนนั้น ยังลึกลับอยู่มากเลยเดียว เรียกว่าธรรมยังไม่เปิดธรรมอันนั้น แท้ที่จริงนั่น ธัมโมปฏิโปในที่นี้นั่น ธรรมอันลึกลับอันที่ไม่ได้เปิดก็เรียกว่าธัมโมปฏิโปเหมือนกัน ธรรมที่พระองค์เปิดเผยมาแล้วก็เรียกว่าธัมโมปฏิโปเหมือนกัน ธรรมเปรียบเหมือนกับประทีป ที่ไม่ได้เปิดเผยนั้น มีใสสว่างอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ถึงไม่เปิดก็ใสสว่างอยู่ คือแสดงที่ให้เห็นทุกสิ่งทุกประการ ว่า สิ่งนี้ดีสิ่งที่ชั่วสิ่งที่สิ่งนี้ชั่ว ที่ชัดเจนทุกสิ่งประการ อย่างว่า ทุกสิ่งทุกประการเป็นธรรมะทั้งหมด ต้นไม้ภูเขา ต้นไม้ต้นหญ้า ไม่ใช่ของมีวิญญาณเนี่ยต้นไม้ต้นหญ้าเป็นเป็นธรรมทั้งนั้น ถ้าสัตว์ถ้าเป็นของมีวิญญาณ สัตว์ทั้งปวงหมด ตั้งแต่มดดำมดแดงขึ้นมา ก็เป็นธรรมทั้งนั้น ธรรมคืออะไร คือสภาพเป็นจริง เพราะนั้นเป็นธรรมแล้วนะ สภาพเป็นจริงอะไรต้องเป็นจริงนั้นเรียกว่าธรรมแล้วนะ แสดงชัดในตัวเลย ถึงไม่ถึงพระองค์ไม่เทศนามันก็เป็นธรรมอยู่แล้ว แสดงชัดในตัวอยู่แล้ว ที่พระองค์มาแสดงมาให้ฟังนั้นคือแสดงชี้แจงออกไปโดยลำดับ อย่างว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมาทั้งสี่เนี่ย ทุกข์อยู่ที่ไหนล่ะก็อยู่ในมนุษย์นั่นแหละ อยู่ในคนนั่นแหละทั้งคนไม่มีจะมีทุกข์ยังไง สมุทัยก็ตัวตัวเหตุให้เกิดทุกข์ก็เกิดจากมนุษย์จากคนนั่นแหละ นิโรธกับความดับทุกข์ก็คือคนนั่นแหละดับทุกข์ มรรคของทางให้ถึงความดับทุกข์ก็คือคนนั่นแหละดับทุกข์คำไม่มีคนไม่มีอริยสัจสี่ แต่ว่าธรรมมีอยู่ ธรรมไม่ของไม่อยู่งั้น ตามเดิม นั่นแหละจึงว่าธัมโมปฏิโปนั่นแหละ สภาวธรรม เรียกว่าธรรมไม่ของมีอยู่แต่ให้แต่ใดมา พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ไม่ใช่อื่นไกล คือเอาธรรมนั้นมาไอคือรู้ธรรมนั่นเอง ธรรมที่พระองค์รู้นั่น เรียกว่าพระองค์ตรัสรู้ธรรมอันนั้น ไม่ได้มาจากอื่นไกลของมีอยู่ทั้งนั้น ทุกข์ก็มีอยู่แล้ว สมุทัยก็มีอยู่แล้วนิโรธมรรคก็มีอยู่แล้ว แต่คนไม่เห็น พระองค์ ตรัสรู้แล้วจึงค่อยเอามาแสดงชี้แจงให้คนฟัง มนุษย์ทั้งปวงฟังยังค่อยรู้ตามเห็นตาม พระพุทธเจ้า การรู้ตามเห็นตามตามพระองค์นะนั่นนะเรียกว่า ศาสนาพระพระโคดม คือศาสนาพระพุทธเจ้า คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง แท้ที่จริงมันมีอยู่คำสอนนั้น แต่ว่าไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่รู้ เหมือนกับทรัพย์ในดินสินในน้ำตั้งแต่ไหนแต่ใดมาเพชรนิลจินดา หลายหมื่นหลายล้านปีมาแล้ว มีอยู่งั้น แต่คนใดไปขุดพบเข้ามาเป็นเจ้าของ เรียกว่า สมบัติของคนนั้น ธรรมะก็เหมือนกัน เป็นของมีแต่เดิม พระองค์ไปค้นคว้าถึงหกปีถึงว่านั่นนี่จึงค่อยได้พบได้เจอธรรมะอันนั้นขึ้นมา ยังมาสอนพวกเรา เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่า เคารพใครเนาะเราเป็นใหญ่เป็นโตยิ่งกว่าสิ่งทั้งปวงหมดในโลกนี้ ไม่มีที่เคารพ ธรรมดาคนไม่มีที่เคารพ ต้องต้องอยู่เป็นทุกข์ ต้องมีสิ่งที่เคารพที่เกิดขึ้นมาเนี่ยค่อยอยู่เป็นสุข พระพุทธเจ้ายังพิจารณาไปมา ไม่มีสิ่งใดนอกจากธรรมะคำสอนนอกจากธรรมะอันที่พระองค์รู้นั้น พระองค์จึงเคารพพระสัทธรรม นี่พระองค์เคารพพระสัทธรรม ถ้าหากพวกเราแหละคราวนี้ เราเคารพอะไรแล้วคราวนี้ นั้นสิ่งใดที่เรารู้แล้วเข้าใจแล้ว เห็นไปจักขึ้นมาในใจ อันนั้นเรียกว่าธรรมเกิดขึ้นในใจของเราเราควรเคารพธรรมอันนั้น เราควรนับถือธรรมอันนั้นเราควรยึดมั่นธรรมอันนั้น ไว้ตลอดชีวิตเลยชีวิตของเราเป็นของมีค่า ถ้าทำอย่างนั้นได้ ไม่ใช่รู้เดี๋ยวประดาแล้วก็ทิ้งเสีย อันนั้นธรรมไม่รักเรา เราไม่รักธรรม ธรรมเลยไม่อยู่กับเรา ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้สูงสุดยิ่งกว่ามนุษย์สาวโลกของปวง พระองค์ยังหาที่แสวงหาที่เคารพ หาที่ไหนไม่ไม่มีที่ไหนแล้ว มีแต่พระธรรมเท่านั้นแหละ จึงเคารพพระธรรม ถ้าหากว่าไม่มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ธรรมอันนี้อยู่ในธรรมอันนี้ไม่มีในโลกแล้ว ของมีอยู่แล้ว มนุษย์ของเราก็หาที่พึ่งไม่ได้และหาธรรมะอะไรไม่ได้ทั้งนั้น อาตมาพูดเคยพูดว่า ธรรมเป็นของเก่า ของของเรานี่แหละของเก่า แต่ไหนแต่ใดก็เป็นอยู่อย่างนั้น ถ้าหากเราเกิดขึ้นมานี่ อาตมาพูดง่ายๆใช่ว่า เราเกิดขึ้นมานั้น ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ศีลห้าศีลแปด ธรรมบทสิบ แต่ไหนแต่ใดมาปู่ย่าตาทวด ก็เคยฟังแต่อันนี้แหละ ไม่นอกเหนือไปจากนี้ ไม่เคยนอกเหนือไปจากสัจธรรมทั้งสี่อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธ ไม่เห็นจืดสักทีไม่เห็นจืดจาง ใครฟังได้เท่าใด ยิ่งซาบซึ้งยิ่งลึกซึ้งเข้าไปละเอียดเข้าไป ทำส่อแสดงสอนเขา ให้เห็นแจ้งจริงเข้าไปเท่าใดยิ่งซาบซึ้งละเอียดละออเข้าไป นั่นเรียกว่าธรรมของเก่า ไม่ได้เอามาจากอื่นไกลหรอก นอกจากนั้นอีกคนเก่าอีกเป็นคนฟัง คนผู้เก่านั่นแหละ ไปฟังไหนกับคนผู้เก่าเนี่ย ไปอยู่กรุงเทพกับคนผู้เก่ามาอยู่หัวเมืองมันนอกน้องคายจังหวัดน้องคายไปกับคนผู้เก่านั่นแหละฟัง หูกับหูของเก่า ตากับตาของเก่าจมูกลิ้นกายกับของเก่าเนี่ย ไม่ใช่เอามาแต่อื่นไกล คนทั้งหลายไปหาโน่น นอกจากตัวของเรา เลยไม่เจอธรรมสักที ไปหาสิ่งอื่นภาวนาก็ไปหาสิ่งที่ มันไม่มีของไหนของของไม่มีคน ภาวนาไม่เป็น ฟังเทศไม่รู้เรื่อง มันไม่รู้เรื่องเลยภาวนาไม่เป็นนะไปหาของภายนอกไม่เป็นหรอก หาของเก่ามันที่มันยังค่อยเป็น ธรรมะเป็นของมีอยู่แต่ไหนแต่ไรมา ในโลกนี้พระองค์ก็มาหาของเก่านะ เมื่อเห็นของเก่าแล้วมันเข้ามาในตัวแล้วค่ะนี่ ธรรมะเรื่องของไม่เสื่อมสูญสักทีแต่ไหนแต่ไรมา อันนี้อธิบายให้ฟังเอาเพียงแค่นี้ เอานั่งกรรมฐาน หาธรรมะของเก่าป่ะนี่ ไม่ต้องเอาที่อื่น เอาธรรมะของเก่านั่นแหละ ของที่มีอยู่แต่เดิม คือพิจารณาที่กายของเราเนี่ย เมื่อไรเมื่อไรก็พิจารณากายนี่เท่านั้นน่ะ เพราะกายนี่เป็นที่ตั้งของกองทุกข์เพราะกายนี่เป็นที่ตั้งของอุปทาน กายนี้ถ้าหากว่าเห็นชัดตามเป็นจริงแล้วมันวางถอนอุปทานได้ นั้นจึงจะพ้นจากทุกข์ มีกายอันเดียวยังค่อยเป็นทุกข์มีกายเป็นผู้ยึดถือกายเนี่ย ยังค่อยเป็นทุกข์ อันนี้เรียกว่าของเก่า พิจารณาซ้ำๆเราสร้างไปแล้วสักที ตั้งแต่ เกิดจนวันตายพิจารณาไม่จบไม่สิ้นสักที การเห็นของเก่า มันเป็นของไม่จืดไม่ของไม่จืดจางสักที ชัดเจนลงไปตามเป็นจริงเห็นตามเป็นจริงยิ่งซาบซึ้งในใจ ก่อนที่จะเห็นตามเป็นจริงจิตต้องเป็นต้องนิ่งเป็นหนึ่งซะก่อน ถ้าจิตไม่นิ่งไม่เป็นไม่เป็นไม่เห็นไม่ไม่จิตไม่นิ่งเป็นหนึ่งแล้วไม่เห็นตามเป็นจริง ธรรมดาจิต มันมี อาการจึงเรียกว่าจิต มันนิ่งไม่ได้ จิตที่ไม่นิ่งนั่นแหละคิดส่งสายปรุงแต่งสารพัดทุกอย่างไป ปรุงแต่งไปตามอาการภายนอก แต่ว่าถ้าหากผู้มีแยบคายภายใน ปรุงแต่งไป พิจารณาไปตามเรื่องตามราว แต่ว่ามันจิตมันตั้งมั่นอยู่เฉพาะในสิ่งเดียว มันก็มีเวลารวมได้เหมือนกัน ถ้าจิตคิดนึกส่งสาย แสดงอาการต่างๆไปภายนอกไม่มีหลัก มันก็รวมไม่ได้ ก็เตลิดเปิดเปิงไปภายนอกหมดเลย จิตมันต้องเป็นอย่างนั้น ธรรมดาพุทธศาสนาสอนต้องสอนเข้ามาถึงจิต จิตนี่แหละเป็นเป็นใหญ่จิตนี่แหละเป็นประธาน สอนเข้ามาถึงจิต และสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมด ที่วุ่นวายสงสัยกันนั่นนะ มันออกไปจากจิตอันเดียว ขั้นสอน ให้มันออกไปจากจิตอันเดียวเท่านั้นนะ พระพุทธศาสนาสอนนะสอนทั้งจิต มันออกไปจากจิต แล้วก็รวมเข้ามาถึงจิตอันเดียวแล้วก็ไม่มีคิดนึก เลยรวมเป็นใจแล้วกัน จิตเลยกลายเป็นใจ ข้างรวมเข้ามาแล้วกลายเป็นใจ นิ่งเฉย ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง อันนั้นเลยรวมเป็นใจ คราวนี้อยากจะให้คิดก็ได้ คราวหลังนั้น คันรวมในใจแล้วจะให้คิดก็ได้ไม่ให้คิดก็ได้ คิดก็อยู่ในขอบเขตเดี๋ยวเข้ามารวมอีก เมื่อคิดปรุงแต่งอะไรต่างๆคิดนึกปรุงแต่งไปสารพัดทุกอย่าง มันออกไปจากใจรู้จักว่าออกไปจากใจ เมื่อคิดไปมันก็หมดเรื่อง ก็กลับเข้ามาเป็นใจอีก จิตกับใจมันคนละอันครับ ใช้การคนละอย่างกัน จิตเป็นผู้คิดใจไม่คิดไม่นึกมีความรู้สึกเฉยๆ คือจิตนั่นน่ะ เมื่อสติควบคุม ให้อยู่ในขอบเขต เมื่อคุมให้อยู่ในขอบเขตแล้วมันก็รวมลงเป็นใจ รวมมาเป็นหนึ่งรวมมาเป็นใจ จิตกับใจมันต่างกันอย่างนี้ แต่แท้ที่จริงท่านก็พูดหรอกว่าจิตอันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้น พูดเหมือนกันนั่นแหละ <coughs> คนเรา ที่ไม่มีจิตไม่มีจิตมีใจไม่มีหรอกคนในโลก มันต้องมีทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าไม่เห็นจิตในใจของตนนาที มันลำบากตัวนี้ ไม่ทราบมันคิดนึกไปไหน ไม่มีสถานีจอดที่ไหน นั่นแหละมันจะค่อยยุ่ง คันมีจิตมีใจเห็นจิตในใจแล้วมันก็ ค่อยสงบลงไป ในผลที่สุดก็ สงบนิ่งลงเป็นใจอันเดียวกันเป็นใจอันเดียว เอกัคคตารมณ์เรียกว่าใจ อัปปนาสมาธิเรียกว่าใจ เอกัคคตารมณ์ยังไม่ทันเป็นใจแท้ อัปปนาสมาธิได้ก่อนมันค่อยเป็นใจแท้ ท่านแยกหลายอย่างหลายเรื่องท่านพูดเป็นอาการอาการไป แต่พูดเรื่องใจอันเดียวนั่นแหละ เหตุนั้นจึง ให้พิจารณาตรงนี้แหละตรงกายของเราเนี่ย พิจารณา ตรงจิตของเรานี่แหละกายกับจิตเท่านี้แหละไม่มีอื่นไกล ให้พิจารณาอะไรก็พิจารณาไปเถอะพุทธศาสนานี้ให้ให้รักษาจิตกับใจเท่านั้นนะไม่รักษาจิตกับกับกายเท่านั้นนะ มันทำชั่วมันคิดชั่วก็เห็นมันทำดีคิดดีก็เห็น คิดหยาบคิดละเอียดอะไรเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นมันก็รวมลงไปได้ เอาง่ายๆเท่านี้แหละ ทำสมาธิกันครับ